ใครมีไม้บรรทัดบรรทัดเล็กเมื่อเช้าที่พี่ยืม
แล้วจะพ้น
ไปไหนแล้ว
ไป
นับเลย19เอาให้ดูนะ เราต้องตั้งใจดูแล้วเพราะเราต้องทำเองนะครับ8ถึง19นี่คือระยะห่าง ระยะปลอดภัย ถ้าพี่ตีวิ่งเข้ามา พี่ตีวิ่งเข้าหาพี่ใหม่หรือพี่ใหม่วิ่งเข้าหาพี่ตีมันจะมีระยะวิ่งพอเข้าใจไหม แต่ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเรา ยืนใกล้ขนาดนี้ ปลอดภัยไหมครับ ไม่ปลอดภัยนะ มันจะถึงตัวเร็วพี่ตีถอยด้วยนะครับสืบขาถอย เขาเดินไป เห็นไหมครับ แต่ถ้าเดินมา ระยะเหมือนเดิมไหม ระยะเหมือนเดิมไหม ถ้าอันตรายมาใกล้ตัวเราจะยืนเฉยๆไหม อย่าไปยืนเฉยๆนะ ถ้ายืนเฉยๆนี่คือหม้อ นะครับเพราะระยะเดินมาเราต้องถอยนะครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราหนีไม่ได้แล้วนะครับเราจะไม่ยืนแบบนี้ ล้วงกระเป๋าจุ้ยเลย นะครับไม่ควรยืนแบบนี้นะครับควรนะครับยืนพร้อมที่จะหนี หรือยืนพร้อมที่จะสู้ นะครับยืนเพื่อที่จะบิดตัวเองหนีได้ นะครับ หนีทางไหนก็ได้หันทางไหนก็ได้นะครับมีสิทธิ์สู้ตลอดหรือบิดนะครับบิดให้ถูกตำแหน่งนะ ไม่ใช่ไปมือประโยชน์นะ ยอมบิดอย่างนี้ต้องท่ายอมก่อนทุกคนอยู่ในท่ายอมก่อน ยอมขายืน อยู่ที่รูหู มันจะอยู่ในท่านี้
การยกการป้องกันนะครับ
มันอยู่ในท่านี้ เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่อถ้าเราโดนนะครับ เราโดนทำร้ายในการต่อย มันจะถูกกระดูกส่วนที่แข็งที่สุดของเรานะครับแล้วมือ อย่างนี้ ทีนี้ ให้ลองอยู่ในระยะปลอดภัยไหม ได้นะครับหรือต่อสู้ตอบกลับก็ได้นะครับ ให้ยืนแบบนั้นนะครับทีนี้ เราจะมาเข้าสู่โหมดการ เอาตัว จับไปที่มือที่เขาจิกผมเรา จับดูก่อนนะดูก่อนนะดูก่อนนะดูตามไปนะใครมองไม่เห็นยกมือบอกได้นะครับมือที่เราไม่ถนัดมือที่เราถนัด จับลงไปที่ มือที่เขาจับเรานะครับแล้วกดให้มั่นนะครับไม่ต้องแกะมือมันอยู่ในลักษณะนี้จับไปด้วยนะถ้าเราไม่จับแล้วผลักผมเราไปเป็นกระจุกเลยนะ พอเข้าใจ ทีนี้ มืออีกข้างหนึ่งบางคนสงสัยว่าแล้วเขาไม่ต่อยเหรอ ถ้าเขาต่อยหรือเขาตบมือข้างนี้มันก็กันอยู่แล้ว นะครับแต่อย่าไปอยู่เฉยๆนะครับขยับหน่อย แรงแล้ววิ่งหนีเพราะแขนตรงนี้มันเป็นข้อต่อ ตกยังไงก็เจ็บนะครับ
หลุดเลยแหละ
หลุดเลยแหละหักเลยแหละเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือมือต้องกดไว้ให้แน่น ทุกคนทราบ จับคู่แล้วลุกขึ้น ลองนั่ง นั่งกด พอเข้าใจไหมพอเข้าใจไหม พอเข้าใจไหม ลองดูลองนั่งดู ทีนี้ สลับกัน พร้อมแล้ว พร้อมแล้วจับ คนถูกกระทำล็อก ล็อก ล็อกล็อกเสร็จพร้อมแล้วตั้ง ลองตบดู พอเข้าใจยังมือ ไม่ต้องปล่อยให้จับครับ ถ้าอยู่แบบนี้นะครับตบ ตบเข้าไปอย่างนี้ ไม่ต้องปล่อยมือนี้นะ ถ้าปล่อยมือนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ถูกผมมันจะไปด้วยถูกไหมครับมันจะเจ็บเพราะฉะนั้นล็อกให้แน่นยืนเหมือนเดิม ยืนท่ายอมเหมือนเดิมนะครับตบเสร็จหนี ถ้า พอเราอยู่ในท่าอะไรเราอยู่ในท่ายอมถูกไหม อยู่ในท่ายอมจับเหมือนเดิมไม่ให้เขากระชากนะครับยกแขนสูง
แล้วก็หมุนตัวทันทีเลยหลุดอันนี้ถึงกับ
แขนหักเลยนะครับเพราะอะไรเพราะเราใช้จับไม้เรายกมือนะครับเราใช้ทั้งตัวในการเบี่ยง
เบาๆดิแขน ไม่ต้องตีศอกนะครับยกแขนให้สูงเลย
ไม่ต้องเก่งยกแขนให้สูงยกแขนให้สูงแล้วหมุนตัว แค่นั้น เราเจ็บจริงนะเจ็บจริงนะเจ็บ
เบาๆเบาๆแขนหัก
ไอ้ มันไปผมเราอาจจะกระจูถ้าหันทางนี้มัน ก็มองหน้ากันเพราะฉะนั้น ถ้าเขาจับเราก็ต้องสังเกตด้วยว่าเขาจับมือข้างไหน ถ้าเขาจับมือข้างนี้เราก็ล็อกข้างนี้เราก็ล็อกข้างนี้ถูกไหม จับให้ถูกและหันให้ถูกไม่ให้เรามือจับข้างนี้แล้วหันอย่างนี้ โอเคไหม จับล็อกไว้ยกมือสูงแล้วก็หัน อย่า หันมาเจอกันอย่างนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม ยอมเหมือนเดิมจับไว้เหมือนเดิม แต่จับยังไง จับยังไง เบาๆนะ มีบอกว่าเบาๆได้แล้วจับเหมือนเดิมยอมเหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้ ทำเหมือนเดิม ถูกไหมด้านหน้า
ปล่อยเลยเตะเลย
นะครับ เหมือนเดิมจับล็อกไว้
เมื่อกี้จะมีแบบนี้ทอนเดี๋ยวเน้นนะครับ เอามือเดียวนี่แหละ อ่ะ ที่ทอนสอนก็ ต้องแบบนี้นะครับ ก็คือต้องให้ มือที่เป็นอิสระของเราเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันกับข้อศอกด้านนอกของผู้กระทำนะครับต้องแบบนี้นะครับแต่เมื่อกี้หลายคน นี่มันผิด เดี๋ยวเสร็จแล้วไปตบ มันจะเป็นอะไรครับมันก็กอดอีกหลายรอบเลยพอปุ๊บล็อกสองรอบเลยไม่ได้นะครับ
แล้วยืนอยู่กับที่ นะครับทำเสร็จถอยแล้วหนี เราเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจแล้วลุกก่อนจับหัวไว้ก่อน ตบดูนะครับจับหัวไว้ก่อนจับไว้ลองดู เอาแค่ ก่อน ไหน เราแบบนี้เขาบิดตัว มีวิธีแก้ด้วย อยากลองดู แล้วลองดู จับมาที่มือของเขาเหมือนเดิมทำมาหามือให้เจอแล้วดึงเข้าหาหัวตัวเอง คืออะไรคือการล็อกและหันมาดึงถูกไหมครับแล้วทำเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับข้างหลังข้างหน้า ฝั่งนี้ ถูกไหม จับไว้ไม่ให้เขาดึงถูกไหมครับอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งทำไงเหมือนเดิม ผลักเหมือนเดิมนะครับ ดันเหมือนเดิม แล้วบิดตัว นะครับจับล็อกไว้รถโดนจับผม
แขนด้านไหนก็จะ
นะครับเราโดนจับผมขอให้ผมมันยาวขนาดนี้ดีไหม ถ้าผมยาวถึงหลังแล้วจับ นี่ จะจูงกันอย่างนี้เหรอ ก็คงไม่ใช่อ่ะนะ เขาก็คงพยายามจับให้มั่นคงที่สุดนะครับพอได้จับเสร็จล็อกไว้นะครับเหมือนเดิมจับให้มั่นมายก ไปตามร่องนิ้ว เห็นไหม เห็นร่องข้อส่วนที่มันต่อกันไหม แล้วดึงเข้าหาตัว ใครมีเล็บระวังเพื่อนเจ็บนะ ใครมีเล็บระวังเพื่อนเจ็บนะ ดู ถ้าเราโดนจับแบบนี้นะครับให้เราบิด ไปส่วนที่บางที่สุดแล้วดึง แต่ถ้าเราโดนจับข้างนี้ ทำเหมือนกันบิดแล้วดึง
เอาโห มีกำลังมากกว่าเดิมไหมแสดงว่า
เราจะหนี ถ้าเราโดนจับของมือแบบนี้นะครับให้ทุกคน ถ้ากระชากนี้มันไม่ออกถูกไหมครับ ยกขึ้นอย่างแรกถ้าเรามีแรงพอ ยกขึ้นทางไหน เอานิ้วโป้งนะครับวิธีการยกยืนเหมือนเดิม ยืนเหมือนเดิมอย่ายืนแบบนี้ถ้ายืนแบบนี้ หลุดแล้วมันจะหงาย ยืนให้มั่นนะครับแล้วก็ชักขึ้น พอใช่ไหม จับ โอ้โห แรงขึ้นนะเราจับนะครับแล้ว ยกมือยกตัว ยกมือขึ้นอย่างนี้ ให้มันออกข้างนิ้วโป้งนะครับเพราะว่านิ้วโป้งมันจะมีตัวประสานแค่2 นิ้ว นะครับระบบการล็อกมันเบาบางที่สุดแต่ถ้า เราเอามือลงข้างล่าง มันล็อกกี่ชั้น โอ้โห1 8 นิ้ว เพราะฉะนั้นเราเลือกออกข้างไหน2 นิ้วดีกว่านะครับ ยกขึ้น ถ้าเราดึงมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไหน กำให้แน่นตัวแน่นที่สุดเลย เอาแน่นๆเลยพร้อมแล้วยก ในกรณีที่ไม่ออก ใช้วิธีที่สองพร้อมแล้ว แรงๆพร้อมแล้วยก เข้าใจยังใครไม่เข้าใจสงสัยถามได้ อะไร ยก เนี่ย2 นิ้วเองแต่ถ้าเราดึงเนี่ย10 นิ้ว นะครับเราไม่มีแรงสู้หรอกเพราะฉะนั้นย่อแล้วยกนะครับ อย่าให้เห็นแบบนี้นะจับปุ๊บ ให้ออก ยกแล้วติดนะตั้งสติดีๆเนาะจับแล้วยกนะครับ ทีนี้ ยืนนี่เหมือนเดิม ยืนเหมือนเดิม ดึงแขนเข้าหาตัว แล้วหนีพร้อม ถ้านี่สองข้างมันบังครับ เหมือนเดิมอย่าลืมบิดแขนบิดข้อมือนะครับแล้วดึงเข้าหาตัวพร้อมหนี พอจะไหมครับเท้ากูอยู่ไหนเคยเห็นไหม ดึงเข้าหาตัว ด้านหลังนะครับ ไม่ต้องไปพยายามอะไรเยอะ ท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆย่อตัวลง ย่อตัวลงเก็บคอ เก็บคอเก็บคางให้ดีนะครับถ้าเรายกมือขึ้นไม่ได้ ให้เราเบี่ยงตัวถอยหลัง แล้วยกขา พอเข้าใจไหมครับ นะครับแล้วยกขา เราไม่ใช้แรงเรายกนะครับเราเอาเข่า นะครับดัน ดัน จะล้ม นะครับแต่เราก่อน ที่ใหม่จะแก้ เบี่ยงตัวมาด้านหลังช้า มันแค่ขาครับแต่จริงๆแล้วเราต้องเข้าให้มันแน่นที่สุดแล้วเรานั่งลง พอ นะครับถ้าเรานั่งลงก็คือการงัดขาเขาให้ลอย พอเข้าใจไหม พอเข้าใจเนาะ ใครตัวเล็ก
เราตัวเล็กกว่ายิ่งได้
เก็บคางให้ดีถ้าเราตัวเล็กกว่าเก็บคางให้ดีไม่ต้องทำอะไรเลยยอมเหมือนเดิมเก็บคาง ช้าๆพร้อมไป นะครับคือพุ่งเข้าไป แล้วออกนะครับอย่างที่สองถ้าเราโดนบีบแบบนี้ เราโดนจับอยู่แบบนี้นะครับ ล็อกไว้แม่นเหมือนเดิมดันแต่ถ้าคิดว่าทำท่านี้แล้วไม่รอดนะครับ ง่ายๆนะครับยอม บิดตัว นะครับยอม เฉยๆบิดตัว และเวลาบิดตัวอย่าบิดแบบ ตั้งศอกให้ดีนะครับตั้งศอกให้ดียอมนะครับแล้วเอาศอกนี้ โดนบีบคอโดนบีบคอ
พี่บอลบอกให้ยอมใช่ไหมครับแต่เวลาส่วนใหญ่หมุน
หมุน
ปึ๊บ เขาเอาแขนบางคนเวลาหมุนเอาแขนลง หมุนก็ได้หมุน เวลาหมุนเอาแขนนะ
หมุน
ช้าๆหลุดไหมครับ ไม่หลุด เพราะฉะนั้น แขนต้องยกไปตลอด
ยอม
และให้มีถ้ายกระดับนี้ค่อยๆหมุนครับ หลุดไหมครับ หรือ ถ้าทำให้เขาไปยกให้สูงที่สุดเลย ยกมือให้สูงที่สุดเลย
ยกต้นไหล่
แล้วลองหมุนค่อยๆเห็นไหมครับยังไงก็ต้องหมุนถูกไหม และตรงกลางก็ศอกครับ ตีครับตรงกลางนะเจ็บไหมเจ็บแต่เจ็บน้อยแต่ลองจับกันครับตีจากด้านล่างขึ้นบน เป็นไงครับเจ็บมากกว่าไหม เพราะฉะนั้น ทีนี้หันมามองขึ้น
ลองดูลองอ่านดู
ถ้าจับเลยทีนี้ ถ้าคุณโจมตี ไปปัด ปั๊บเนี่ยมีผลไหม เขาก็งอตามใช่ไหมครับ มันต้องตีจาก ด้านนอกของศอกใช่ไหมซึ่งมันผิดต่อหลักสรีระ ถูกไหมครับโอเคจำหลักนี้ไว้อย่างหนึ่งนะ โจมตีตรงจุด ถ้าศอกก็คือ เป็นจุดที่เขาไม่
วิธีก็คือ ทีนี้ถ้าเราจะจู่โจมเขาจริงๆนะครับเราไม่ไหวแล้วแรงเราจะหมดนะครับวิธีก็คือ นะครับชูดเข้าไปที่ลำคอ พอเข้าใจไหมครับ ชูดเข้าไปอย่าต่อย อย่าต่อยแบบนี้เพราะการต่อยมันคือเปิดพื้นที่นะครับถ้าเราเก็บครับ ถ้าเราเก็บคาง เราจะต่อยไม่โดน พอใช่ไหมครับถ้าเราเก็บคางเราจะไม่โดนแต่ถ้าเราทำมือแบบนี้ มันบางเก็บคางก็ไม่น่าจะทันนะครับ ใส่เข้าแรงย่อตัวเหมือนเดิมนะครับ ก้าวเข้าไปยัดเข้าไป
ต้องได้เปรียบเขาจริงสรีระต้องใหญ่กว่า
ไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าถ้าไม่รอดคุณจะเจ็บหนักกว่าเดิม พอเข้าใจไหมครับ
การมาสู้นะครับ
ท่าบีบคอท่าต่อไป อันนี้น้องๆผู้หญิงอยากให้ศึกษานะครับแบบนี้วิธีแก้เหมือนเดิมครับแต่เราจะเก็บเราไม่ได้เจตนาเก็บที่คอนะครับเราเจตนาเก็บที่ไหน ที่ตัวที่เขาทับเรานะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมยก ช้าๆพี่ใหม่ อย่าแซวพี่ใหม่เขิน เหมือนเดิมนะครับถ้าเราอยู่ในท่านี้นะครับ สอดแขนเข้ามาด้านในนะครับพร้อมยกขาข้างหนึ่งขึ้นเราจะหนีทางนี้นะครับ ถ้าเราจะหนีฝั่งนี้ให้สอดแขนข้างนี้ พร้อมกับยันขายันทำไมยันเพื่อดันสะโพกนะครับ บิด เราไม่ได้ใช้นี้นะครับเราใช้ มาอยู่ยกขาเพื่อให้เขามาอยู่ที่ บริเวณ จับที่กระดูกตัวเองแล้วนะ จับแล้วนะเห็นไหม เห็นช่วงเอวไหมมันจะมีกระดูกของเราอย่างนี้พยายาม ยกตัวขึ้นแบบนี้นะครับให้มาอยู่ที่เราจะไปทางนี้นะครับ ยันขาขึ้นแล้วบิดตัว ของอะไรครับ มันจะเป็นอัตโนมัติยันขาแล้วบิดตัว
ตรงข้าม พี่ทอนทำไมช้า ช้า
หรือเยอะแล้ว
นี่
บีบ
สมมติ
สมมติโดนบีบนะครับ
พี่ทอนนอนเบียดกระแดะก่อน พี่ทอนตั้งใจ
มีไหมอย่างนี้
จะ บิดไป
ฝั่งนี้
ฝั่งขวามือนะพี่ทอนจะยกเห็นไหมครับเอา
ยกเพื่อให้เขาไหลมา
ฝั่งตรงข้าม ยกเพื่ออะไรพี่ทอน
อันนี้ ยกให้ไหลมาอยู่ตรงบริเวณกระดูกที่มันใหญ่ที่สุดของตัวเรา
เห็นไหม ยกบังคับเพื่อให้เขาถลำมาหน้าพี่ทอนแขนฝั่งไหน เห็นไหมทั้งขาทั้งแขนพร้อมกันเสร็จแล้ว อีกเห็นไหมครับ
ยอมเหมือนเดิมสอดแขน เหมือนเดิมพลิกอารมณ์ อันเฮ พอใช่ไหมครับ เตียงหรือพื้นที่ที่มันกระแทกได้ ใช้วิธีนี้ก็ได้ประโยชน์นะครับ คือการ บีบโดนบีบใช่ไหมครับบิดสะโพกเหมือนเดิมนะครับแล้วยกเท พอเข้าใจไหมครับยกเทก็คือ น้ำหนักทั้งหมด น้ำหนักเบาๆเบาๆเบาๆ ถ้าอย่างนี้ครับเรายิ่งง่ายเลยครับ ยกสะโพกอย่างเดียวหัวเขาจะไปอยู่แล้ว พอเข้าใจไหมครับ ดูนะ โอ้โห เอาพูดง่ายๆว่าน้องๆผู้หญิงนะถ้าเราจะถูกข่มขืนส่วนมากมันจะเป็นท่านี้ ตะแคงตัว มือจับที่ข้อศอกจับที่มือนะครับแล้วถีบ มีเวลาแค่10 วิมือนี้จับไว้นะครับบิดตัว
กดให้แน่น กดให้แน่นเลย
กดที่หน้าอกให้แน่น
พี่ใหม่กดให้แน่นเลย อันนี้เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เขาปาดคอเราได้ถึงไม่สู้แต่ก็ จำกัดการทำร้าย
จำกัดแรง
ผมจะปาดคอพี่ใหม่นะปาดได้ไหมครับ เพราะว่าผมต้องดึงตัวพี่ใหม่ทั้งตัว แต่ถ้าพี่ใหม่ไม่กด
กดให้แน่นนะครับ กดให้แน่นเพื่อไม่ให้เขาขยับ
ปาดไม่ได้
ท่าที่สองเอามืออีกข้างหนึ่งของเรา นะครับล็อก ข้อศอกไว้ ล็อกข้อศอกไว้ดันล็อกไว้ เพื่ออะไรเพื่อช่วยมือข้างนี้เรา คืออันนี้เรากดไว้ถูกไหมครับไม่ให้ขยับไอ้ฝั่งเนี้ย เราล็อกไว้นะครับล็อกไว้ไม่ให้เลื่อนนะครับล็อกข้อศอกสองคือล็อกสาม คือทิ้งน้ำหนัก ทิ้งน้ำหนักลง ทิ้งน้ำหนักลงนะครับ เพื่ออะไรการทิ้งน้ำหนักเพื่อพี่อยู่กับ ทิ้งเพราะฉะนั้น หนึ่งล็อกสองล็อกที่ ศอกที่ข้อศอกสามทิ้งน้ำหนักสี่ หันคอไปดู หันคอเก็บคางไปดูอาวุธว่ามันใกล้ยัง หันคอเก็บคาง เพื่ออะไรเพื่อจะไปท่าที่ห้าท่ายก พอเข้าใจไหมครับหนึ่งล็อกอาวุธสอง ล็อกข้อศอกสาม ทิ้งน้ำหนักสี่เก็บคางห้ายก ให้เราเข้าใจเป็น step ท่าที่หนึ่งล็อกอาวุธ ก่อนเดิน ล็อกจับอาวุธจับนี้ โอเค เดี๋ยว มีไหมที่จะหันมองอาวุธแล้วเก็บคางสี่หันมองอาวุธแล้วเก็บคาง ยก ยกยกยก สลับคู่ สลับคู่ท่าที่สามทิ้งน้ำหนักทิ้งน้ำหนักทิ้งน้ำหนัก ทิ้งน้ำหนักทิ้งน้ำหนักเบาๆทิ้งเบาๆก่อนท่าที่สี่เก็บคาง เก็บคางท่าที่ห้ายก อุ้มคนนี้แต่ถ้าแบบนี้มันคือการต่อรอง ถ้าเราถีบแล้วเราล้มล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไหลเขาหลุดแล้วเขาเจ็บแล้ว เราวิ่งหนีเลย แต่จากคนที่อยู่นอกห้าง อย่าเข้ามานะหรือ เอาของมานะพอใช่ไหมครับแต่
อัดให้แน่นใช่ไหมครับ สามหันมามองถูกไหม แล้วอะไรต่อ
ทิ้งน้ำหนัก
ทิ้งน้ำหนัก
ห้าค่อยยก
ห้า ที่ค่อยปลดล็อก ทีนี้จำไว้อย่างหนึ่ง การตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นตัวประกันแล้วมีอาวุธ ให้ประเมินว่า เรา สามารถ ทำได้ระดับไหน ถ้าดูแล้ว ถ้าสมมติ หนึ่ง สอง สามสี่พอห้าปุ๊บปลดล็อกมีดอยู่ในมือผม ต้องมั่นใจว่าหลุดแล้วหนีได้แต่ถ้า ไม่มั่นใจ ให้คงไว้ที่ หนึ่ง สอง สามทิ้งตัว สี่หันมามองมีดเอาไว้ ล็อกเอาไว้แบบนี้ เพื่อ ยับยั้ง ภัยอันตรายในการที่เขาจะใช้อาวุธทำร้ายเรา อ่ะกดให้แน่นผมจะปาดคอ ผมปาดได้ไหม ได้ไหมครับ ผมก็ลากเขาไปเรื่อยได้ไหมครับ เห็นไหมครับ เขาสามารถปาดคอเราได้ไหม ถึงแม้มันไม่หลุด แต่ว่า มันเป็นการหน่วงเวลา เพื่อรอรับการช่วยเหลือ ถูกต้องไหม ในระหว่างที่ล็อกเนี่ย ผมเชื่อว่า
มีคนมาช่วย
ต้องมีคนพยายามช่วย
นิ้วเข้าไปจับบริเวณนี้จับให้มันได้ท่านี้ แล้วดึงลง เอาแขนชิดลำตัว เราไม่ได้ใช้แขนในการดึงเราใช้ทั้งตัวในการล็อก เห็นไหมครับ wide body เรา มี body เป็นจับ ล็อกไว้ให้แน่นถ้าเราเป็นผู้หญิงล็อกไว้ให้แน่นแค่นั้นจับพยายามจะยกแขนอย่างนี้ ล็อกให้อยู่แบบนี้ พอใจไหมครับแล้วก็ต้องใช้แรงแขนแค่เราใช้แรงหัวไหล่หนีบเข้าลำตัว พอใจไหมครับ